ตกใจ ว้าว ขอจับเป็นบุญ บุญมือหน่อย เชี่ย โอ้โห นึกว่ากลับแล้ว อุ้ยนี่ติดฟิล์มมาแล้วเหรอ
ติดมาแล้วครับ
โอ้โหหน้าเลนส์แบบใหญ่มาก เฮ้ยพี่สีมันสวยว่ะ
สวยกว่าที่เห็นสวยกว่าที่คิด
เออสีสวยกว่าที่ในรูปอ่ะ
ใช่ มัน คือกล้องมันไม่สามารถขับกล้อง เอ้ยไม่ใช่ กล้องมันไม่สามารถขับสีออกมาได้ แหม
เฮ้ย
ถ่ายได้ครับ ขิงได้ครับ <laughs>
เฮ้ยพี่
มัน มัน มันคนละ feeling ของการแบบเดินไปจับอะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดินไปจับที่
มันเบามากเลยอ๋อ
ร้านอะ มันไม่รู้สึกขนาดนี้เว้ย แต่พอออกมา
พี่ได้จับแอร์เปล่าผมชอบแอร์มากเลยแต่ว่า
เออลืมจับแอร์
โอ้
สนใจแต่
มีมีด้วยใช่ไหม
มีฮะ แต่พี่พี่ลืมจับฮะ
แอร์เห็นเขาบอกว่าแอร์มันพรีเมียมมากเลยอะ
อืม
แต่น้ำหนักพอๆกันเลยอะ น้ำหนักไม่ได้เบานะเนี่ย แต่เสียดาย เสียดายมันมันสวยนะ แต่เสียดายที่ว่าแบบวัสดุมัน แต่เขาบอกว่าแบบนี้มันแข็งแรงนะแข็งแรงกว่าเดิมสามเท่าใช่ไหม
คือจริงๆแล้วเหรอ มันก็
อืมแบบ
พี่ว่าเขาหาเรื่องอย่างนี้มากกว่า คือสุดท้ายอ่ะสิบเจ็ดอ่ะก็ทำวัสดุนี้แหละ
อืม อันนี้คืออะไรอะรอยเหรอ
เปล่าครูครูฟาสพยายามแกะฟิล์ม
อ๋อมันมีฟิล์มแล้วมันเป็นรอยกาว
ใช่ครู
อ๋อมีฟิล์มติดตรงนี้ด้วยเหรอ
ครูครูฟาสไม่รู้มันเป็นฟิล์ม
อ๋อ เออดูไม่ออกเลย
อืมอืมอืม
อืม ขอดู test กล้องเลย
test กล้องเลยครับ
อย่างแรก เนี่ยชอบ Portrait แปด เอ็กซ์ อะ
อืม
Portrait แบบ แปด เอ็กซ์ อะ แต่เขาบอกว่ากล้องหน้ากล้องหน้าแบบพัฒนามาก แล้วมันเห็นว่ารอบนี้ออก skin tone มาให้แบบให้คนเอเชีย
นาน
เออ
คนส่วนใหญ่
ใช่แบบคนส่วนใหญ่ แบบ
ตลาดส่วนใหญ่ ต้องต้องเช็ดเผื่อมีไขมง
คือ
ไขมัน
iPhone iPhone สิบหกอ่ะมันหรือว่า iPhone ก่อนหน้าโอ้โหความชัดคนละเรื่องเลยอ่ะ โอ้โห พี่ดู พี่ดู
อืม skin คนละเรื่องละ
อันนี้ อันนี้คือออกเทาเนาะออกเทาๆอันนี้คือแบบชมพูอะแบบ
skin skin ติดติดอ่าตัวตัวทองขาวขาว อืม
มันมันไปแต่ง
มีเนื้อคนอ่ะ
เออนี่เดี๋ยวดูสิเฮ้ยผมผมก็ดูออกแล้วเฮ้ย
ใช
เฮ้ยหมวดนี้
่
เฮ้ย
เนี่ย
เชี่ยแล้วแบบ
เออ
ถ่ายวอล์กอะ
คุณ เออแล้วแล้วว่าไหร่คุณจะกดกดชัตเตอร์แล้ว <laughs> ช่วยกดชัตเตอร์ทีฮะ โอ้โห
เอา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  นี่ สิบแปด เอ็กซ์ ได้เอาไปขิงได้ว่ารูปนี้ถ่ายโดย สิบเจ็ด
สิบเจ็ด สิบเจ็ด Pro สิบเจ็ด
Pro
Pro
กี่กี่กี่ครับเนี่ย
สองห้าหกครับ มันมีมันมีสองห้าหกยืนพื้น
อ๋อมันเริ่มต้น สองห้าหก
ใช่
เซนเซอร์มันเปลี่ยนไปใช่ป่ะ เซนเซอร์เนี้ยมันจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมอ่ะ
สี่เหลี่ยม
เออ มันก็เลยเก็บมุมกว้างได้อ่ะ
อืม
อืม นี่ผมก็อัพแล้วนะ iOS อ่ะ
อืม
แต่ว่านี่แหละอยากลอง Portrait ดูดิอืม ความกระจก อ๋อ Portrait ได้แค่ สี่ เอ็กซ์ หรอ พี่ได้ดูไหม
อืม
ได้ตามดราม่าไหม
นามาว่าไงฮะ
คือแบบนี้ คือปกติอะเห็นไหม Portrait อะมันจะเป็นได้ตามระยะเลนส์ก็คือ อ่า หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ แล้วก็ แปด เอ็กซ์ ตามตามตรงเนี้ยที่มันมีอะ
อืม
แต่เขาบอกว่า อ่า เหมือนกับ iPhone สิบหก Pro อ่ะ มันจะได้ที่ ห้า เอ็กซ์ ใช่ไหม มากสุดอะ
ใช่
ซึ่งมันใช้ Optical ก็คือใช้เลนส์
อืม
แต่อันเนี้ยมันเหมือนกับเป็น แปด เอ็กซ์ ซึ่ง
Optical Optical สี่ฮะ
อ๋อซึ่ง Optical สี่
ตัวนี้ ตัวนี้จริง Optical แค่สี่
แต่มันเคลมว่า แปด อ่ะ มันฟิลแบบ
คือคือ คือที่แปดอ่ะ มันจะได้สิบสองล้านพิกเซล
หรอ
แต่ถ้าต้องการ สี่สิบแปด ล้านต้องเป็น สี่ เอ็กซ์ ฮะ
อ๋อ แล้วแล้วเหมือน
ใช่
iPhone สิบหก อ่ะ ห้า เอ็กซ์ คือ Optical
ใช่ฮะ
แต่ว่าความความไอ้นี้มันลดลงใช่ปะ
สิบ
มัน สี่สิบแปด
สิบสิบห้า Pro มัน สิบสอง ล้านปะเอ้ย สิบหก Pro มัน สิบสอง ล้านปะ
กล้องหน้าอันนั้นกล้องหน้าแต่หมายถึงกล้องหลังอ่ะ
ใช่ใช่
กี่ล้าน
ก็เออ ไม่ ไม่ ไม่แม่น ไม่แม่นชีทเท่าไหร่อ่ะ
ผมว่าน่าจะ สี่สิบแปด อันนี้เหมือนกับว่ามันมันปรับมันปรับแค่กล้องไอเนี้ยให้ สี่สิบแปด กล้องอะไรนะ เลนส์วาย
อันนี้ สี่สิบแปด ทุกเลนเลยฮะ
ใช่ สี่สิบแปด ทุกเลนส์แต่หมายถึงสิบหกอ่ะ
อันนู้น อันนู้นสี่สิบแปดตัว สิบ สิบแปด ตัวเดียว สี่สิบแปด ตัวเดียวเปล่า
เออ ใช่
อืม
อืม
อันนี้มัน
แต่แล้วทำไมมันมี
สามเลน
แปด เอ็กซ์ มาด้วยล่ะ หรือว่ามันใช้ซอฟต์แวร์เหรอ
แปดเอ็กซ์แปด เอ็กซ์ เขาเคลมไงว่าตัวเลนส์ สี่ เอ็กซ์ ของเขาอ่ะสามารถถ่าย แปด เอ็กซ์ ได้
แบบชัดเท่ากัน
อ่า เขาเคลมว่าอย่างนั้น
อ๋อ
อืม คือสิ่งหนึ่งที่จับจับคือมันจะไม่กล้องจีนแหละ คือกล้องจีนมันสนุกกว่า
ใช่แต่แต่มีความจีนขึ้น
อืม มีความจีน ขึ้น
skin tone นะ
อืม
skin tone มีความจีนขึ้นผมว่า
อืมแต่ความจีนที่พี่กำลังหมายถึงคือการใช้สนุกอ่ะ มันคือ เอ็กซ์ สองร้อย Pro
เนี่ยเนี่ยชอบอันนี้มากเลยอะ
เอ่อสิบสี่ Ultra เอ็กซ์ แปด อ่ะ ถ่ายสนุก อันนี้พี่
อืมใช่ใช่
พี่ก็โอเค พี่ พี่ก็เห็นถึงแบบ
แล้วนี่เดี๋ยวพี่
ความดีของมันนะ
เดี๋ยวพี่บอก
ความดีคือมันชัดดี
อ่า
แต่ความสนุกพี่ไม่สนุกอ่ะ อืม
อืม
มันคือ iPhone ที่ดีขึ้น แต่มันไม่สามารถที่จะเป็นกล้อง Android อ่ะ
อืม
อืม
ใช่ใช่ มันหนึ่งได้ความเสถียรแหละผมว่าสองได้ชิปที่เร็วมากๆแต่แอบร้อนอยู่นะเนี่ย
อืม
ไปทำอะไรมา
อ๋อ เอาถือตลอดเลยฮะ ถือตลอด
แต่แต่เห็นว่ามันมีไอ้นี่อะไรนะระบบของมันอันใหม่อ่ะ ที่อะไรนะ
Vapor Chamber
เออมันคืออะไรอ่ะ
ก็ระบายความร้อนอ่ะ
ระบายความอ๋อที่ผมเห็นที่ test อ่ะเหมือนกับประมาณว่ามันกระจายเนี่ยเป็นที่มันใช้วัสดุเนี้ยเพื่อให้กระจายความร้อนไปที่อื่น
อืม อืม
ไม่ใช่กระจุกอยู่ตรงนั้นอ่ะ
แต่สุดท้ายอ่ะแต่พี่เชื่อว่าเดี๋ยวสุดท้ายอ่ะไอ้ไทเทเนียมมันต้องกลับมา
มันต้องมาเออ
มันต้องกลับมา
ก็เลยงงไงว่าทำไมแอร์ไอไอแอร์มันใช้ชิปเดียวกัน
อืม
แต่ทำไมมันถึงเป็นไทเทเนียมได้
อืม
เออแต่ทำไมไอ้นี้ถึงไม่เป็นไทเทเนียมเออ
เออ เออ เออหาเรื่องหาเรื่องอันนี้เขาเรียกว่า เราว่านะ
มันเป็นเพราะอะไรวะ
เราไม่ค่อยเชื่อเรื่อง Vapor Chamber อะเราเชื่อเรื่องกัก
อืม
เราเชื่อเรื่องกักมากกว่า
แล้วก็ไอ้นี้ด้วยลดต้นทุนความที่ว่าชิปมันไปพัฒนาอย่างอื่นแพงแล้วไง
อืม
ที่ที่ที่ดูมามันเหมือนไปพัฒนาแบบชิปพัฒนากล้องเลนส์อะไรเงี้ย
อืม
มันก็เลยลดต้นทุนให้ขายราคาเดิมได้อะ
อืม
โดยอลูมิเนียมมันถูกกว่า
แต่แต่ลำพังแค่ไอสภาพอย่างเงี้ย มันก็ต้อง day one น่ะ มันก็รู้สึกแบบอ่ะเข้าใจได้ว่าทำไม Apple Store แตกอ่ะ เข้าใจได้
แต่ Apple Store ยังแตกอยู่อ่ะ
พี่เข้าใจได้ แตกนะฮะ
แล้วสีนี้ด้วย
ก็ตอนนี้คงเลิกแตกแล้วมั้งของน่าจะหมด
โอ้แล้วสีนี้คือขายดีสุดอ่ะ
หรือเปล่า อืม
พี่สีนี้ขายดีสุดได้ได้ดูมีมันนี้ป่ะ
ยังไงฮะ
คนที่ไปที่เซ็นทรัลเวิลด์อ่ะ
ยังไงฮะ
ใส่เสื้อแท็กซี่สีส้มอ่ะ
อ๋อเห็นแล้ว เห็นแล้ว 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 เห็นแล้ว
แล้วพายย่ามพลา
มาย่ามพระ อืม อืม
เออว่ะ แต่ผมยังคงชอบความแววแบบนี้เหมือน iPhone Air อะ
อืม
ว่าไหม มัน
เออความแววดีดีนะ เนี่ยไม่แววเลยเนี่ยเนี่ยไม่แววเลยอันเนี้ยแวว
เออมันไม่แววเลยมัน อันนี้คือ
อันนี้ อันนี้ อันนี้อะไรนี้
stainless steel
อ๋อ stainless steel
ใช่
ตัวขอบใช่ไหม
ใช่ตัวขอบแต่ว่าตัวหลังคือกระจก
แล้วตัวหลังอะ อ่า
กระจกชิ้นเดียวด้วยนะเป็นกระจกชิ้นเดียวกันแต่ว่าอันเนี้ยมันทำแบบเป็นแวว
อืม อืม
อ่าส่วนอันเนี้ยเป็นกระจกแค่ตรงนี้ใช่ปะเนี่ยคือกระจก
อืม
เออแล้วที่เหลือก็คืออลูมิเนียมหมดเลย
อืม
เฮ้ยอันนี้มันอ๋อใช่ใช่ เอออลูมิเนียมหมดเลยดูก็เป็นกระจกวะอลูมิเนียมแหละใช่แต่มันเป็นเส้นนี่
อันนี้ติดฟิล์มหน้าหลัง
อืม มันเขาเรียกว่าอะไรนะที่ราบสูงภาษาไทย
ที่รับสูง อะไรนะ
ภาษาไทยอะเรียกว่าที่ราบที่ราบสูง
ที่รับสูง อืม แต่เขาคงมี
มันใช้คำอะ
อืม เวิร์ดของเขาไว้
มันมีอะไรอีกวะที่ไม่นั่น เปิดได้ป่ะเนี่ย
ได้
เออเนี่ยมันยังมี lag อยู่นะไอ iPhone อะไอ iOS ยี่สิบหกอะกว่ามันจะมา
อ่า อ๋อ
คือเหมือนกับว่า น่าจะต้องมีอัปเดตนั่นแหละเดี๋ยวอะ
อืม
อืมขอบจอเป็นไง โอ้โหห่างกันเยอะนะ
อืม ขอบจอขอบจอ
นี่หนาเตอเลยนะ
อืม
นี่อีกนี่สิบหุ้ยนี่สิบหกเหมือนกันเดี๋ยวนะสิบไอ้เชี่ย AirDrop
อ้าวอะไรสิบหกเหมือนกันอะไร
ไม่
นี่นี่นี่จอร์
ไอโปรเหมือนกันอะ
อ๋อ Pro เหมือนกัน
โปรเหมือนกันแต่
จอสิบสอง Pro
แต่ทำไมแบบหน้าจอมันไป
จอจอกี่จอจออะไรนะสิบสองสิบสอง Pro อืม
สิบสอง เท่าไหร่นะ
สิบสอง Pro ก็สวยอ่ะ
สิบสองห้ารุ่นห้ารุ่นคือจอไปใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
อืม อันนี้อันนี้ Pro กับ Pro นะ
โปรกับโปรดูห้ารุ่น
อืม
ห้ารุ่นจอไปไกลเลยอะกว้างกว้างพอๆกันเอ้ยกว้างเหมือนจะแคบกว่านะเนี่ยมันจะแคบแต่ยืดอะ
อืมอ๋อหมายถึงหมายถึงขนาดจอหรือน้ำลายฮะ
อืมขนาดน้ำลายผมด้วยเมื่อกี้
ครับ
เฮ้ยแต่พี่พี่คือหัวแถวว่ะ
หัวแถว
วันนี้ยังยังคุยกับแพรอยู่เลยว่าเฮ้ยมองไปมองมาแม่งสีสีส้มนี่มันสวยว่ะเห็นคนแบบโพสต์กันเยอะแบบเฮ้ยมันสวยว่ะ
หัวแถว อืม
เออวันนี้ได้จับเลยเนาะอย่างน้อยก็ได้จับนะพี่มันจะถลอกวะเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรฮะถ้าถ้ายังไงก็เรามีแคพัด
แต่ สิบห้าวันเหรอมีมีด้วยเหรอ
หมายถึงว่าซื้อเอาซื้อถ้าซื้อซื้อเพิ่มไง
พี่ซื้อเพิ่ม
ยังยังยังฮะยัง
อ๋อมันยังซื้อได้
ยังยังซื้อได้ฮะ
อืม
ขอใช้อภิสิทธิ์รูปไลท์
เออ
ก่อนนะฮะ
แล้วพี่ไม่ไม่ซื้อเคสเลยเลยเหรอ
ไม่มีขายครับ
โหไม่มีขายเหรอ
เออบางที่ไม่มีฮะเคสข้างนอกแต่ว่าเคสในร้านชั้นนำเขามีฮะแต่ว่าอ่ะขอขอยังก่อน
อ๋อ แล้วใส่กับสิบหกไม่ได้ด้วยนะเนี่ย
ไม่ได้ฮะ
อืมมันใหญ่กว่า
มันไอแลนด์ขนาดนี้
ความหนามันหนากว่าปะมันจะหนามันคนละ feel อะเนาะอันนี้ความที่ว่ามันขอบมันเป็นไทเทเนียมมันทำโค้งไม่ได้ไงแต่อลูมิเนียมอะมันโค้งได้อะ
อืม อืม อืม
มันก็เลยมันหนากว่านะเนี่ยผมว่า
อืม
พี่ว่าไหม
ใช่มันหนากว่าฮะ
เออ มันหนากว่าแต่น้ำหนักเท่าประมาณเดียวกัน
อืม
มันเพิ่มแบตไงแบตมันนานมากอะ
คือคือจริงๆอ่ะด้วยความหนาเนี่ยเราเราไม่รู้หรอก
ว่า
ว่ามันหนาแค่ไหนเพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้ตาเพ่งอ่ะเรา
เออ ใช่ใช่
รู้สึกด้วยการจับถืออ่ะ
เออนี่ถ้าตรงนี้มันทำแบบแววมาแบบนี้เนาะมันก็ยังสวยอยู่นะแต่ไอแบบนี้มันคือกระจกไง
อืมอันนี้เราไม่ได้ติดที่ครอบเลนอะไรนะตอนนี้
อืม ไม่ไม่ติดผมไม่ติดเออผมไม่ติดใช่ครับแต่เลนส์พัฒนาโคตรไกลพี่ดู
ยังไม่ติดอ๋อจอก็ไม่ติดใช่ไหมฮะ ยังไงอ่ะ
นี่พี่ดูเซนเซอร์อะโคตรเล็กนี่ใหญ่มาก
หืม อืมอืม
อืมนี่ของผมเห็นไหมมันก็เป็นมีรอยบ้างนะกระจกอะ
อืม
เออแต่ stainless steel นี่ไม่มีรอยเลยอะแค่รูปก็อืมมันอาจจะมีรอยมั่ง
อืม มีมีหลายคนจะบอกว่ารอยขนแมวจะมาวันไหนอ่ะ
นั่นแหละเหมือน iPhone สิบหกอะถ้าพี่ใส่เคสแล้วพี่ไม่ขยันแกะมันจะมีฝุ่นอะแล้วฝุ่นพอไปนั่นอะมันก็จะแบบเป็นรอยอะ
อืม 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 อืม
อืม
แต่นี่วันแรกครับน่าจะยังไม่ทัน
ใช่
ตอนนี้คือเรารักเหมือนลูกอ่ะ
อันนี้ก็เหมือนเหมือนในนี้เลยเนาะ
อ่ะ
iPad อะ
iPad iPad
เนาะใช่ไหม i- iPad ก็ก็ก็อลูใช่ปะ
อืม
เออ
อารูอารูเหมือนพวก MacBook อ่ะ
เออเออเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ไง
เนี่ยเออ
นี่ไง ถือ Mac อยู่
เอออาลูเหมือนกันว่ะ
อืม
อืม เสียดายไม่มีสีดำอ่ะ
อืม
แต่เดี๋ยวออกมาผมว่าเดี๋ยวมัน
สีดำ
จะเป็นเป็นแบบ
สิบแปด
ไม่นี้แหละ
อ๋อเหรอ
เออ
เออบางทีมันก็เปิดสีใหม่
ใช่เปิดสีใหม่
ดื้อๆอ่ะ แบบสมมติแบบยอดขายเริ่ม stable แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เออ เปิดสีใหม่ขึ้นมา
พวกรอสีดำ พวกไม่จำเป็นต้อง day one อะไรอย่างงี้
ใช่
อืม เขามีหลายก๊อก อืม บางคนละสีดำก็เอาสีนี้ก่อนนะ <laughs> เผลอๆเออ ไม่รู้อะ เออ มัน มัน insane ฮะ มันบ้าเหมือนกัน
บ้าเนาะ
บ้านะ อืม
มันมัน feel แบบว่าเหมือนเราไม่ได้ว้าวมันอะแต่ทำไมเราว้าวมันวะ
เออ จริงๆ โดย โดย
การตลาด Apple มัน
อ่ะสมมุติว่าแบบ อ่ะ เราตัด เราตัดพวกแบบ รูปลักษณ์อะ <laughs> เรารู้
อืม
มันก็ไม่ได้ต่างกันมากหรอก
เออแต่ทำไมเราว้าวทุกครั้งเลยวะ
อืม แต่อันนี้ก็ว้าว ยอมรับว่าว้าว ไม่รู้เพราะอะไร เปลี่ยนมั้ง แล้วก็บางทีพอใช้ไปสักพักหนึ่งเราอาจจะรู้สึกว่าแบบ ก็เปลี่ยนนะ แต่สุดท้ายพวกเธอก็เหมือนเดิมอะ
เออ
<laughs> หรือเปล่า ต้อง ต้องให้ระยะเวลาพิสูจน์ แต่ณตอนนี้คือมันมัน
แต่
มัน มันว้าวซ่าจริงๆยอมรับยอมรับ
อืมอืมอืม ผมว่าที่ว้าวรอบนี้เลยอะคือกล้องหน้า
อ่า
กล้องหน้ามันว้าวมากกล้องหลังมันก็พอๆกันอะสิบหกอะแค่เปลี่ยนสีแบบนิดๆอะไรเงี้ย
มันหลายองค์ประกอบนะ ที่มันรอดเพราะว่า อ่า เลน
อืม
อัปเดตให้ทุกเลน
ใช่
อืม
แต่รุ่นเริ่มต้นอ่ะสิบเจ็ดอ่ะ
อืม
คุ้มมาก
คุ้มมาก
สองหมื่นสองเท่าไหร่นะสองหมื่นสองพันเก้าร้อยไหม
ประเด็นคือมันมันมันก็ตอนที่มันลดราคาฮะ
หรือสองเก้าอะไร
สิบเจ็ดอะสิบเจ็ด
อืม
คนรอซื้อตอนลดราคาไอ้
พี่พี่ได้รถบ้างเปล่า
ไม่เลยฮะ
เฮ้ยพี่จริงๆอ่ะ
ผูกโปรใช่ไหม
ไม่อ่า
เออ Shopee
TikTok ช่องอาติรีวิวอะ
อืม
ผมเห็นรถประมาณสองสามพันอะ
อืม
เออเครื่องศูนย์ศูนย์ด้วย
อืม
เออนั่นแหละ
เออไม่ดูอาติไม่มันช่างมันได้อยู่
ไม่เป็นไรเออ
ตอนนี้ ตอนนี้มันก็น่าจะมีคนหลายคนที่ยังไม่ได้อ่ะ
อืมอืม
อืม
เฮ้ยแต่นี่ดูออกเลยว่ามันกระจายความร้อนมามาข้างๆด้วยอะ
อืม
เหมือนไอเนี้ยมันจะร้อนมันจะร้อนตรงกลางอ่ะ
อืม
อืมนานาจิตตังเนาะเรื่องวัสดุอ่ะอืม
มาจิตตัง ออกมาแค่นี้ก็ดีแล้ว รู้สึกว่ามีอะไรเพิ่มให้หน่อยอ่ะ
อืม
เยอะหน่อย ผู้ผิด ต้องเพิ่มเยอะหน่อย
แต่ระบบมันดีจริงแหละ
อืม
อ่ะ แต่เออให้เลือกก็คงต้องซื้อแหละเนาะอืมต้องสีนี้แหละ
สีนี้อ่ะ ก็ต้องสีนี้อ่ะ มันมันมันฉูดฉาดและน่าดึงดูดและมันน่าจับเลยอ่ะ
มันน่าดึงดูด แล้วมันเป็นสีที่ไม่ไม่ตะโกนมากนะผมว่า คือมันตะโกนแต่มันไม่ใช่ว่าส้มแปรดอ่ะ
ตะโกน อ่า
มันส้มแบบตุ่นๆแบบมันมันสวยอ่ะมันมัน feel ไอเนี้ย
อืม
feel เหมือน Hermès อะ Hermès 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 ใช่ไหมกระเป๋าอ่ะเออ
อืม อืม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 
แล้วก็มันมันเป็นสีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะมันสีแบบมัน rare อะสีแบบติด glam อะ
อืม
อืมมันไม่ได้ว่าส้ม
ก็มันดีที่สุดในสามสีอะฮะ
อืม
โอ้
อีกสีสีขาวพี่ได้จับปะ
ไม่ได้จับครับ
เนาะผมผมอยากลองจับดูสีขาว
อ๋อเครื่องคือเครื่องมองอ๋อมันอย่างงี้ฮะโดยและโดยที่ศูนย์น่ะถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ย
อืม
จะไม่มีทุกสีให้จับ
อ๋อ
จริง
สีนี้มีให้จับเหรอ
มีมีจับทีนี้ให้จับแค่สีนี้
โอ้โหกล้องแบบไปไกลมากเลยอะแต่ก็แอบคิดเหมือนกันนะว่า iPhone Air นี่ขายดีเหมือนกันผมว่า iPhone Air ขายดี
iPhone Air วันที่หลังจากวัน pre-order ไปอะครับที่มีส่วนลด ห้าพันอะ
อืม
iPhone Air ราคาตก
โล
คนไม่ค่อยกด
เนาะ
จริง คนไม่ค่อยกดด้วยความกล้องเดียวอะแค่นั้นเอง
กล้องเดียว
อืม
แล้วราคาก็แรงไง
ราคาแรงไม่ว่าแต่มันกล้องเดียว
แบตด้วย แบตด้วยแบตมันน้อยมาก
อ๋อคนไม่สนเหรอฮะ พี่ถ้าพี่ให้สามกล้องพี่ก็อาจจะลังเลบ้าง คนไม่ค่อยสนน่ะ
คนเยอะไหมที่พี่ไปหลายคิวอะ
อืม เออ ไม่ได้เยอะมากนะ
นี่เห็นไหมมันเป็นส้มที่ที่โอเคอยู่อะ
อืม
ไม่ใช่ว่าส้มแบบว่าแต่จริงแต่มันเก่งมันที่ที่มันออกแบบกล้า
อืม
กล้าส้มนี้มาในรุ่นโปรอะ
ก็เจ๊ทิมอ่ะ
มันชอบสีสัน
อืม
อืม
เจ๊ทิม เจ๊ทิม
มันไอ้นี่ด้วยป่ะ L แอล จี บี ที ด้วยป่ะทีมอะ
<laughs> ไม่หรอกมันคงเป็นมันมันมันคงเป็นเรื่องของการสุมหัวบางอย่างอ่ะ
เออเนาะแต่กว่าจะออกมาเราก็
ต้องกล้าแหละ ดีแล้ว
อืม
อืม
เออมันกล้าแหละแต่ไม่คิดอะว่ามันเป็นแบบอลูมิเนียมทั้งหมดอะใช่ไหมมันมีข่าวลือออกมา
จริงๆแล้วมันมันก็พูดยากนะ ก็มันมันเป็นส้มที่คือคือมันมี
มัน
อ่ะต่างยังมี Fifty Shades of Grey นี่ก็ Fifty Shades Fifty Shades of Orange อ่ะ
อืมอันนี้
อืมเขาก็เลือก
orange เลยนะชื่อ orange เลยนะ
อ๋อเออ
อะไรอ๋ออ่า
Cosmic
cosmic
ซึ่งแปลว่า
หรือว่า
อะไรวะ
รังสีเหรอ
หรือเปล่า เออ อืม
อืม
โอเค แหม่โหดแท้
สวยอ่ะ คือมันเด่นออก
แหม่เด่น
มันเด่นออกมาถือตรงไหนก็เด่นอ่ะ
อืม
เออ มันแบบว่า
อืม
เดี๋ยวนะ ถ่ายถ่ายเบื้องหลังไว้ด้วยนะเบื้องหลังเลย อ๋อ มีไอ้นี้ด้วย always on display เนี่ย
โอ้ยยังไม่ยังไม่เล่นเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวนะ
เอ๊ะแต่ Always On ก็มีตั้งแต่สิบหกแล้วป่ะ
ใช่ใช่ใช่ แต่ของผมไม่มี อ๋อ อืม
อ๋ออ่ะให้ดูนิ่งๆอีกอ่ะ
อ่าสอนเพจ อยากรู้ว่ามันตัดตัดคมปะแต่ เอ ไอ อะเนาะมันคมแล้วแหละ
อืม
อืม แต่ก็ยังมีน้อยบ้าง กลางคืนอะเนาะแสงมันน้อยอะ
อืม
ถือว่าสวยพี่ แค่ปรับ แต่ iPhone สิบสอง ก็ยังไปต่อได้นะ อืมก็ยังยังโหดอยู่นะ โอ้โห คนละเรื่องเลย เลนส์น่ะเลนส์น่ะรูรับแสงอ่ะ อืม เห็นไหม อันนี้ นี่เหมือนคนละ
คนละจักรวาลเลยอะ
เออ
โอ้โห ตาย โอ้โห
ดู
อะไรครับเนี่ย
เออ คนละเรื่องอ่ะ อันนี้ยังดูได้อยู่อ่ะ
อืม
ภาพอ่ะ ต้องจัดแล้ววะ ไม่มีตังค์ รอ เขาบอกว่าให้ซื้อ iPhone รุ่นอะไรนะ เลขคู่หรือเลขคี่นะ
เอ๊ะ เลขคี่ดิสิบสามไงของเดย์
อืม เอานี่ไปถ่ายแมวมาแล้วด้วย
ใช่
เขาบอกว่าให้ซื้อเลขอะไรแล้ววะ เหมือนเลข
ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้สิบเจ็ดไม่ต้องสนใจแล้วสิบเจ็ดคือสิบเจ็ดช่างมัน สคริปต์สดครับเราไม่มีอะไรอยู่แล้วตอนนี้
แต่อันนี้มันวัสดุ แบ็คไปตอน iPhone ไอ้นู่นเนาะสิบ iPhone หก เฮ้ย iPhone ห้า
อืม
เอส นี่มันเป็นแบบไหนแล้ววะ ห้า เอส อลูไหมวะ
มีความเหล็กๆฮะ บางอย่างมั้งที่จำไม่ค่อยได้อ่ะ เอออันนั้นเออไอตอน
เออ
ห้า เอส ที่ก็ถอย day one นะ
จริงไหม
หรือ day two day three เร็วอ่ะอืม
โอ้ย พี่พี่ได้ทัน iPhone อันอันแรกของพี่คือรุ่นใด
อ๋อ สาม จี เอส ครับพลาส
จริงไหม
พลาสติกอ่ะ
เนี่ยบ้านรวยมากเลยอะ
อ๋อเปล่าฮะมันซื้อซื้อตอนตกรุ่นแล้ว แต่ว่า
นั่นไง
ห้าเอส ห้า เอส ซื้อ day one ตอนนั้นราคามันแค่สองสี่เอง
อืม
อืม
เออ มัน ขอบอ่ะดู
ห้า เอส ทำอลูมิเนียม
เออ นี่อลูหมดเลย
อืม
แต่ทำไมมันแววอ๋อ
อืม
มันตัดขอบแวว
อืม
มันตัดขอบให้คมอ่ะ เออ ก็เหมือนตอน iPhone สิบสอง
เออ เอ้ยพี่นึกพี่นึกว่าเหล็กนะ
ไอ iPhone เออ
เออ ตอนนั้นไม่รู้ไง
เนาะเนาะมันตัดขอบอ่ะ นี่เหมือน iPhone สิบสอง ตอนนั้นก็ดราม่าว่าเออ มันคมอะไรอย่างงี้ก็ไม่นะ
อืม
เออ นี่คล้ายๆกับ iPhone หก เลยอ่ะ
อืม
อืม วัสดุอ่ะ เอาพี่